ชีวิตขัดสนทำอะไรก็ไม่มีความเจริญก้าวหน้าติดขัดไปหมดลองสวดเปิดโชคลาภหนุนดวงชะตาด้วยคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์เปิดโลกดูนะครับสวดเพียงหนึ่งจบเท่านั้นจะช่วยพลิกชะตาแก้จนทำอะไรก็จะราบรื่นเจริญรุ่งเรืองชีวิตดีขึ้นเห็นผลทันตาอย่างแน่นอน 100% ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมได้นำคาถาดีๆมาฝากครับชื่อคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์เปิดโลกเป็นคาถาเก่าแก่โบราณตามความเชื่อของคนไทยเชื่อว่าพระคาถามีความศักดิ์สิทธิ์และมีพุทธคุณครอบจักรวาลผู้ใดที่ท่องภาวนาคาถานี้จนมีจิตที่มั่นคงสงบบารมีคาถาจะช่วยป้องกันให้พ้นจากพยานอันตรายทั้งปวงรวมถึงเสริมดวงชะตาบารมีหนุนโชคหนุนลาภการเงินไม่มีขัดสนทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองไปหมดไม่ว่าจะทำมาค้าขายเปิดบริษัทหุ้นส่วนต่างๆหรือทำธุรกิจส่วนตัวจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จดังความตั้งใจทุกประการครับเนื่องจากเป็นการรวมชื่อพระพุทธเจ้านำมาเขียนเป็นคาถาซึ่งมีความหมายดังต่อไปนี้ครับ องค์แรกนะคือพระพุทธเจ้ากุกะสันโธ องค์ที่สองโมคือพระพุทธเจ้าโกนาคม องค์ที่สามพุทธคือพระพุทธเจ้ากัสสปะ องค์ที่สี่ทาคือพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันครับ องค์ที่ห้ายะคือพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรคือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปหลังจากปีพ.ศ. 5000 ครับ ตามความเชื่อว่าให้สวดพระคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์3จบเป็นอย่างน้อยจะช่วยเปิดดวงชะตาเสริมบุญบารมีแต่หากใครมีเวลาว่างมากสามารถสวดพระคาถาได้ทุกวันทุกเวลาตามที่เราสะดวกได้เลยนะครับ คาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์เปิดโลกว่าดังนี้ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ขอเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ คาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์แบบย่อสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาหรือไม่สะดวก เพียงแค่ตั้งนะโม3จบแล้วว่าดังนี้ครับ อิติอิติโสทโรนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ คาถาพระเจ้า5พระองค์หลวงพ่อโสธรว่าดังนี้ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแขวขาด ธัมมังแขวขาด สังฆังแขวขาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโมยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห อะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง คาถาทั้งหมด3บทนี้ ท่านผู้ฟังสามารถเลือกเอาบทใดบทหนึ่งใช้สวดภาวนาก็ได้นะครับ หรือหากท่านไหนพอมีเวลามาก มีสติปัญญาและความจำที่ดี ก็สามารถใช้สวดทั้ง3บทนี้เลยก็ได้นะครับ มีพุทธคุณ108ประการ หรือครอบจักรวาล หาที่สุดมิได้ครับ ตามคำบอกเล่าของคนโบราณเชื่อว่าคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์เปิดโลก จะช่วยเปิดดวงชะตาพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ และยังป้องกันพยานอันตรายรอบด้าน แคล้วคลาดปลอดภัย เพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยม ในขณะเดียวกันก็เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่สวดพระคาถาเป็นประจำด้วยครับ คาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์ นับว่าเป็นคาถาที่ช่วยเสริมกำลังใจ เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต อย่างไรก็ดี นอกจากจะสวดคาถาเหล่านี้แล้ว ต้องไม่ลืมที่จะรักษาศีล นั่งสมาธิ เจริญภาวนา ก็จะช่วยสร้างสมาธิและมีสติในการใช้ชีวิตให้เดินหน้าต่อไปด้วยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้ หากกระผมพูดผิดพลาดขาดตกบกพร่องตรงไหนไป ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ